ฟังเพลงร้องสดกับท้องทุ่งนากับคนขายเลือด อนาถจิตคิดมองตรองไม่ตก ในหัวอกของชายใจอย่างผม ช่างอับเฉาเคราครุกทุกระทม เหมือนไม้ล้มถอนรากสุดยากยืน เพราะความจนคนแค้นดูแสนเข็ญ ทั้งกรรมเวรตามผจญ จนเหลือฝืน ต้องเลี้ยงลูกห้าคน ทนกล้ำกลืน เพราะงามชื่นเมียรักตีจากตน ทำงานก็เงินเดือนน้อยสี่ร้อยกว่า คิดขึ้นมาแล้วอยากตายตั้งหลายหน แต่มองดวงหน้าลูกห้าคน จะขัดสนถ้าขาดพอก่อชีวา ไม่มีทรัพย์สินเหมือนคนทั้งหลาย มีแต่เลือดในกายพ่อนี่นา สละขายเลือดเลี้ยงลูกมา อีกน้ำตาพ่อผสม ขนมกลืน ลูกจ๋าลูกผูกใจพ่อ ทั้งชายหญิง เออ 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 ลูกจ๋าลูกผูกใจพ่อทั้งชายหญิง ถึงแม่ทิ้ง พ่อจนใจไม่ขัดขืน แม่เจ้าเขาไปไม่กลับคืน พ่อสะอื้นในอกดวงชีวัน คนขายเลือดขอให้มีความสุขครับ